สวัสดีครับเพื่อนๆครับ โอ้โห วันนี้ ปล่อยคลิป ยามดึกเลยนะครับอ่า วันนี้เอาโชคเก้าชั้นนะครับ มาให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่ นะครับ มีทั้งหมดสามต้นเลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีละต้นเลย อ่ะเริ่มจากต้นนี้ก่อนนะครับ เป็น ด่างขาว ขาวแบบขาวจั๊วะเลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะมาลุ้นหนาวนี้นะครับ ว่าจะมีชมพูแทรกบ้างไหมนะฮะ นี่ฮะ สภาพกิ่ง นะครับ รากเดินดีแล้วครับ รากเป็นไม้เมล็ดนะครับ เพื่อนๆเป็นไม้เมล็ดนะ ซึ่งอายุอานามก็ น่าจะเกินหกเดือนแล้วครับ แรกๆก็ยุบ นะครับ หมายถึงว่าใบ หลุดไปมั่งใบ โดนแดดเผาไปมั่งนะครับ จนตอนนี้ครับสภาพดีแล้วนะฮะสภาพดีแล้วสวยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดสนใจ อยาก F นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งเรื่องของราคา อันนี้คือต้นแรกก่อนด่างขาวมา ต้นที่สองครับ โอ้โห ต้นนี้ สีแบบนี้เลยครับ สีแบบเพื่อนๆเห็นณตอนนี้เลย ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์หรือผิดเพี้ยนนะครับ เป็นชมพูอมม่วงนะครับ นี่ เลี้ยงยากมากครับ เลี้ยงยากมาก อายุอานามเท่ากันเลยเห็นไหมฮะห้าหกเดือนนะครับ ก็ ด้วยความที่อยากเร่งสีนะครับ ก็ออกแดดนะฮะ ออกแดด ใบนี้ก็ไหม้ไปละ นะครับ แต่ให้ดูใบ ใบเก่านะครับ ก็คือใบนี้ แล้วก็ส่วนใบใหม่นี้เพิ่งออกมานะครับ ใบใหม่ ไม่ใช่เผือกนะครับ เพื่อนๆ ยังมีเขียวติด แล้วก็ เดี๋ยวออพอสีเข้าเขาก็จะเป็นแบบใบนี้ครับ อ่ะ มาดูใบเก่าดั้งเดิมนะฮะ ดั้งเดิมเลยนะครับ ใบเก่าที่ที่ติดมานานก็คือใบนี้ฮะ นี่ ใบล่างสุดเห็นไหมฮะ สามสีนะครับ สามสี โอ้ สามสีหรือสี่สีก็ดูเอาเองนะครับ <laughs> มีเขียวเข้มเขียวอ่อนนะครับ มีขาวมีม่วงนะครับ มีชมพู อ่ะ ต้นที่สองครับ โอ้โห ต้นนี้สวยงาม เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะฮะ เดี๋ยวว่าราคากัน ส่วนไฮไลท์คือต้นนี้ครับเพื่อนๆ ต้นเอกเลยนะ สีเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับหน้าหนาวใบไม้ กัดสีนะครับ ชมพูเข้มมาเลยนะฮะชมพูเข้ม แล้วตัวนี้เป็นก้านก้านดำนะครับก้านดำ อมแดงอมชมพูเนาะ เป็นลูกผสมทับทิมสยามนะครับต้นนี้ อ่าทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องราคาเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เอ่อต้องยอมรับนิดหนึ่งครับช่วงนี้โชคเก้าชั้นไม้ แรงนะฮะราคา ราคาถือว่าวัดใจเลยนะฮะ วัดใจผู้ซื้อเลยอ่ะเริ่มจากต้นนี้ก่อนครับเพื่อนๆต้นนี้ เป็นไม้เมล็ดนะครับ อ่า พร้อมที่จะขยับไซส์กระถางแล้วนะครับอ่าก็ ขายได้ก็ขายครับขายไม่ได้พี่เลก็ต้อง up size กระถางนะฮะเพราะว่าถ้า up size กระถางแล้วราคาขึ้นแน่นอนครับเป็นธรรมชาติไม้นะฮะ ตัวนี้สนนราคานะครับ สองพัน นะครับ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่ง นะครับ อ่า สองพันห้าร้อย ส่งฟรีอ่าส่งฟรี <laughs> จริงๆก็รวมก็รวมไปด้วยแล้วนะครับ เนาะก็เอาเป็นว่า สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งส่วนต้นนี้ครับ ต้นนี้ เพื่อนๆคนไหนอยากได้นะฮะต้องใจถึงนิดหนึ่งนะฮะสีนี้หายากมากเลยนะฮะม่วงอมชมพูต้นนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่ง วันนี้คัดไม้ สวยๆมาให้ดูเลยนะครับอ่าแล้วสุดท้ายต้นนี้โอ้โหมีข้อความเข้ามาด้วย โอเคอย่าเพิ่งโอนเงินนะครับอย่าเพิ่งโอนเงิน <laughs> เมื่อกี้ เค-Bank โอนเงินเข้ามาให้ต้นนี้ครับ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหน ชอบหรือสนใจนี่เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ให้เร็วให้ไวนะครับ เพราะว่าตอนดึกๆคนเข้ามาดู YouTube พี่เลแล้วใจร้อนโทรหากลางดึกพี่เล standby ถึงตีสองนะครับ <laughs> โอเค วันนี้เอาโชคเก้าชั้นสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับชอบต้นไหน ทักทายกันเข้ามา โอเคนะครับ สำหรับคนมีโชคเนาะบ๊ายบายเป็นไม้เมล็ดทั้งหมดเลยนะครับรากเดินดีจะเปลี่ยนกระถางละนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนยังราคานี้อยู่ ไม้เมล็ดทั้งสามต้นเลย โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ